อ่าสวัสดีครับผมสิงห์เท่ามาแนะนำเพลง Cotton Fields ของ CCR เพลงเก่ามากๆแล้วครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ A ก็ลูกโซโล่ค่อนข้างยากนิดนึงเป็นสไตล์ยุคนั้นนะครับ อ่าเริ่มต้นด้วยท่อน intro อ่าสายสี่ช่องที่สองแล้วก็นิ้วนางสายสี่ช่องที่สี่อ่าลงมาสายสามช่องที่สองจะดีดเบิ้ลนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งแต่แต่ย้ำอ่าลงมาสายสามช่องที่สี่อ่าแล้วกลับลงมาสายสามช่องที่สองมาดันสายสองช่องที่ห้าคลายลงมาสายสองช่องที่ที่สองมาช่องที่ห้าแล้วก็ถอยช่องที่สองอ่าแล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วนางนิ้วกลางเนี่ยลงมาจับสายสามช่องที่สี่นิ้วก้อยสายสองช่องที่ห้ามันจะเป็นฟอร์มคอร์ด E อืมสี่สองดันสายสองช่องห้าสองห้าสองอ่าคอร์ด E อีกครั้งดีดอีกครั้งหนึ่งมาจับคอร์ด D ถอยมาช่องที่สองฟอร์มนี้เหมือนกันแล้วมาจับคอร์ด A A ก็จะทาบสี่สามสองอืมดีดใจห้างมา When I was sleep อ่าเป็นประมาณนี้นะครับอ่าฝึกช้าๆสี่สามลงมาดันใส่สองช่องห้าคลายลงมาห้าสองห้าสองอ่ามาจากฟอร์มคอร์ด E นิ้วกลางสายสามช่องที่สี่นิ้วก้อยสายสองช่องห้าดีดสองครั้งถอยมาคอร์ด D ช่องที่สอง A อ่าพอท่อนโซโล่กลางเราก็จะไล่ตั้งแต่สายห้าช่องที่สี่เป็นสเกลของคอร์ด A เขาอ่าสายห้าช่องที่สี่นิ้วนางสายสี่ช่องที่สอง C สายสามช่องที่สอง อ่าเราจะเป็นฟอร์มอย่างนี้ สี่สองสี่สองสี่ของสายสามเป็นบล็อกเดียวกันสองสี่สองสี่ แล้วก็ถอยมาช่องที่สองของสายสาม อ่าเดี๋ยวผมจะช้าให้ดู สองสี่สองสี่ มาดันใส่สองกันห้า สอง ตรงนี้ก็จะมาดัน นิ้วนางอยู่สายสองช่องที่ห้าแล้วก็นิ้วกลางก็จะมา ดันสายสามช่องที่สี่ แล้วนิ้วชี้ถอยมาสายสามที่สองขึ้นมาสายสามขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ ลงมาสายสามที่สอง อ่าลงมาสายสามช่องที่สี่ ซอ สไลด์สี่มาหกของสายสาม แล้วดันมาสายสี่ช่องหก แล้วนิ้วกลางมาสายหนึ่งช่องที่ห้า แล้วนิ้วนางที่มาขยับสายสี่ช่องที่หก แล้วนิ้วชี้จากสมคาสายสายสามช่องที่สองนี่แล้วก็ สายขึ้นมาสายสี่นิ้วชี้ ช่องที่สองครับ แล้วก็มาสี่ ลงมาสายสามสองสี่เหมือนเดิม มาสองเนี่ยสองสี่สองสี่สอง สไลด์มาช่องที่หกนะ นิ้วชี้มาสายสอง ช่องที่ห้าอ่าตอนนี้นิ้วกลางนิ้วนางมันจะมาจับสายสามกับสายสองช่องที่เจ็ด จะสลับตรงนี้นิ้วชี้สายสองที่ห้า ดันขึ้นครึ่งเสียง ดันพร้อมกันนิ้วกลางกับนิ้วนางช่องที่เจ็ดนะ ดันสองครั้ง สลับกัน อ่าจากนั้นนิ้วนางก็จะเปลี่ยนฟอร์มเป็น นิ้วจับสายสามช่องที่สี่เป็นคอร์ด B minor คล้ายๆ B minor อ่าจริงมันมาจาก B minor แหละ อ่าจับอย่างนี้ฟอร์มอย่างนี้ มือขวาก็จะตัด สลับ สลับการดีดลงขึ้นลง นะลงขึ้นลง แล้วเพิ่มนิ้วก้อยไปช่องที่ห้าของสายหนึ่ง ช่องที่ห้าแล้วถอยกลับมาช่องที่สี่ แล้วก็ปล่อย อ่า ห้าสี่ปล่อย แล้วก็มาคอร์ด E คอร์ด E แล้วก็จะเน้นสายหนึ่ง สอง สาม อ่า ต่อไป ก็มาเน้นสายสี่ช่องที่สองครั้งหนึ่งละคอร์ด A สี่ สองสี่สองสี่เหมือนเดิมสองสี่ มันจะมาดันตรงนี้นิ้วก้อยจะมาสายสองช่องที่ห้าแล้วก็ นิ้วนิ้วนางก็จะมากดสายสามช่องที่สี่จะดันขึ้น แล้วก็มาลงคอร์ด D จะเป็น pull off มาคอร์ด D ในช่วงนี้ อย่างเงี้ย สะบัดออกมาเป็นคอร์ด D นิ้วกลางมาสายสองช่องที่สาม แล้วก็มาดีดสายสามช่องที่สอง สองครั้งแต่แต่แล้วก็มาลงสายสามช่องที่สี่ แล้วถอยกลับไปสายสามช่องที่สอง อย่างนี้นะ สอง แล้วก็จะสไลด์กดมาสายสามช่องที่สี่สไลด์มาหก นิ้วกลางลงมาสายหนึ่งช่องที่ห้า ถอยมาช่องที่สี่ นะจะเป็นขึ้นมาสายสี่ช่องที่สอง hammer on มาสามเอ่อสองสี่สอง สี่เหมือนเดิม pull off ออกแล้วก็สไลด์สี่มาหก แล้วมาดีดสายหนึ่งเปล่า แล้วก็ถอยมาช่องที่สี่ สลับกับสายหนึ่งเปล่าแล้วก็มาสายสามช่องที่หนึ่ง ดีดสายหนึ่งสลับกัน แล้วก็เดินหน้ามาช่องที่สองคอร์ด A ตอนนี้ก็จะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วนางนิ้วนางมันอยู่สายสองช่องที่ห้า นิ้วกลางสายสองเอ้ยสายสามช่องที่สี่ นิ้วนางอยู่ที่เดิมแต่ว่านิ้วนิ้วกลางเป็นตัวดัน คลายลงไปแล้วดันขึ้นแล้วก็คลายลงมาปกติ สองสี่สายสามเอ้ยสายสี่ช่องที่สี่ แล้วก็นิ้วชี้มาสายสี่ช่องที่สองขยับลงมาสายสามช่องที่สอง เป็นอย่างนี้แต้วแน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 ว สายสามช่องที่สองสายสี่ช่องที่สี่ สายสี่ช่องที่สอง ลงมาสายสามช่องที่สอง อ่าโอเคนะครับลองฝึกดูครับ สวัสดีครับ